LonyX666 ตอน Q&A ขับรถชิวๆ EP 3
วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม Q&A กันนะครับ
เออใช่ครับ ผมเป็นตัวละครใหม่นะครับ
ใครๆอาจจะสงสัยว่าคนที่อยู่ข้างๆชื่อว่าใคร ไหนแนะนำตัวสิ
สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่ากายนะครับ และนี่คือเพื่อนของผมนะครับชื่อว่าเอ็กซ์ต้าผมเป็นตัวละครใหม่
เอาล่ะ วันนี้เราจะขับรถไปด้วยตอบคำถาม Q&A ไปด้วย โอเคเข้ามาเริ่มกันเลยคำถามนี้ก็เป็นของคุณ อ่านชื่อไม่ออกแฮะเขาถามมาว่าพี่อยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่จังหวัดลำปางครับ
โอ้โห ถามดีเหมือนกันแฮะ เอาอย่างนี้
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนตอบนะ แล้วนายเป็นคนถามอ่ะ โอเคไหม
โอเคดิว
ตอนนี้รถติดแฮะ โอเค ตอนนี้ไฟเขียวแล้วไปได้
ไปขับรถนี่มันโคตรชิลเลย ว้าวเจ๋ง โอเคคำถามนี้ก็เป็นของคุณ ฟีฟ่านะครับ โอ้โห ถามซะเยอะเชียว เดี๋ยวผมตอบหมดเลยละกัน คำถามแรกพี่ชื่ออะไร
โอเคครับ ก็มีชื่อว่าเดี๋ยวผมจะใบ้ให้นะครับ ลมลอลิงสลมอม้าสระเอหอหีบนอเหนือนอหนูสระเอือ โอเคเขาเอาไปรวมกันนะครับฟีฟ่า ข้อ2พี่ใช้แอปอะไรตัดต่อ แอป CapCut ครับ ข้อ3ชอบชิปโป้น่าจะหมายถึงชื่อเรื่องอะไรนะครับ อ๋อผมชอบแนวเกาๆสนุกสนุกอะครับ
ข้อ4คิดยังไงกับช่องผม
ตลกดีครับ แถมก็สนุกด้วยครับ ผมชอบดูช่องฟีฟ่ามากเลย ก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube ผมเคยใช้ช่องอื่นดูฟีฟ่าครับครับคำถามของคุณฟีฟ่าหมดแล้วนะครับ โอเค
ต่อไปก็เป็นของคุณ อ่านชื่อไม่ออกแฮะ เขาถามมาว่าใช้แอปอะไรตัดต่อ ตอบไปแล้ว
โอเค
ต่อไปก็เป็นของคุณ
อย่าเพิ่งตอบ ตอนนี้รถติดอีกแล้ว ตอนนี้ก็คือจะเข้าสู่ลำพูนแล้ว ใกล้จะถึงเชียงใหม่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้รถกลับมาไม่ติดแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่ลำพูนแล้ว
โอเค ตอบคำถามต่อไปก็เป็นของคุณ
ก็เป็นของคุณ อ่านชื่อไม่ออก user that ot6 tx8 ui8u พี่ถามว่าพี่อายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้บอกแล้ว ว่าเจ้าของช่องแกอายุ9 ขวบแล้ว นี่แกเขาอยู่ปคนนี้เขาอยู่ป.4 แล้วก็เจ้าของช่องอ่ะ โอเคคำถามนั้นก็ตัดไป แต่ก็ถามน้อยแฮะ
โอเค คำถามก็มีอีกนะ
ต่อไปก็เป็นของ อ่านชื่อไม่ออกแฮะ เขาถามมาว่า น้องมีตัวละครอะไรบ้าง ก็มีทุกตัวแหละ มีประมาณน่าจะเยอะมั้ง แต่ไม่รู้ว่ามันมีเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะมีเยอะแหละ สองน้องมีเพื่อนอะไรบ้างอันนี้น่าจะมาถึงชีวิตจริงมั้ง มีเพื่อนนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงก็ไม่รู้จักนะบางคนน่ะ
โอเคคำถามก็มีเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะถึงเชียงใหม่แล้ว
ตอนนี้เราถึงเชียงใหม่แล้ว เย้
โอเคครับสำหรับ Q&A คำถามก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้มี Q&A อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะคะ Q&A จะมาต่อเมื่อมีคนติดตามถึง 400 Subscribe
โอเคนะ
ถ้ากดไว้ก็อาจจะมี Q&A ไวๆก็ได้ ขอโทษหน่อยนะที่ผมทำช้าไปหน่อย เพราะว่าแอปทวิตครับมันขัดข้องนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
ตอนนี้เราจะชนแล้ว
อ้า เอาข้างๆตายดีกว่าเออ